สวัสดีครับทุกคนครับ พามาดูต้นมะม่วงครับ หลังจากอาทิตย์ที่แล้ว นะ ได้ทำการพรวนดินใส่ปุ๋ยใส่สารปรับสภาพดินคุมฟางรดน้ำนะครับ แค่อาทิตย์เศษๆก็แตกยอดแล้วครับ ต้นนี้ปลูกพฤษภาปีที่แล้วนะครับ เจ็ดแปดเดือนนิ่งครับ ไม่มีการแตกยอดไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลย คือถ้าปลูก ไม่ให้อาหารเขาก็แทบจะไม่เจริญเติบโตครับ ถ้าเราอยากให้เขาโตเราต้องให้อาหารพวกไม้ผลนะครับ ก็ลอง ดูว่าเขาเขาโตด้วย ธรรมชาติของเขาจะโตได้ประมาณไหน มันก็นิ่งคือเรา ต้องให้อาหารเขาครับ ต้องใส่ปุ๋ยพรวนดินนะ ดูที่ แต่ละต้นก็อัตราการเติบโตดีมาก ถ้าใส่ปุ๋ยก็แตกยอดเลยแหละครับ ต้นนี้ก็แตกยอด